สวัสดีครับผู้ดูหลังเกมนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาทางอาร์เซนอลบุกมาชนะอินเตอร์ถึงบ้านเลย 3-1 นะครับเรียกได้ว่าชัยชนะ 7 นัดที่เล่นมาเก็บได้หมดเลยนะครับทัพปืนใหญ่ฟอร์มแรงจริงนะครับรายละเอียดมีอะไรบ้างมาไล่กันเลยเริ่มที่ 11 ตัวจริงกันก่อนนะครับฝั่งอินเตอร์มิลานมาระบบ 3-5-2 ประตูซัมเมอร์ของหลัง 3 คนอาแซบี้บาสโตนี่อากันจี้เป็น 3 เซนเตอร์วิงซ้ายดิมาโก้ขวาเฮนริเก้กลาง 3 คนซิลินสกี้ซูซิตบาเรลล่าส่วน 2 กองหน้าเลาตาโลคู่ตุลามนะครับถือว่ามาชุดใหญ่ที่สุดณเวลานี้นะครับมี 2 ผู้เล่นหลักที่บาดเจ็บคือโชฮาโนลูและดมฟรีสนะครับสำหรับทางคริสเตียนคิวูส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลมาระบบ 4-3-3 ประตูลายาของหลัง 4 คนมอสเกล่าคู่ซาดิบาแบ็กซ้ายลูอิสเกลลี่ขวาทิมเบอร์กลาง 3 คนซูบิเมนดี้เมริโนเอเซ่ส่วน 3 ตัวลุกทอสซาซาก้าและเชซุสนะครับมีการ rotation สำหรับทางอาร์เตต้านะครับเนื่องจากว่าช่วงเนี้ยเข้ารอบมาในทุกรายการเลยต้องมีการหมุนเวียนบ้างนะครับวันนี้หลักๆก็จะมีพักเดแคนไรส์กาเบรียลนะครับแล้วก็มาตินโอเดกาดรวมถึงโจเคเลสด้วยนะครับก็พักไปประมาณเนี้ยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นโครงเดิมๆนะครับอีกหนึ่งคนคือสเกลลี่นะครับที่มาเป็นตัวจริงแทนเบนไวท์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็หมุนครึ่งๆนะครับจากทางทัพปืนใหญ่ ทีนี้มาเข้าสู่รูปเกมกันเลยนะครับภาพรวมเกมเมื่อคืนตอนแรกนะถือว่า น่าคิดว่าน่าจะเป็นทรงหมอนผ้าห่มพร้อมนอนอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยในความรู้สึกเดิมเนี่ยผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็จะเกมรับแน่นอยู่แล้วนะครับอินเตอร์ถ้าเป็นยุคอินซากี้เนี่ยก็จะ เป็นสไตล์เดียวกันนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยคือเปลี่ยนโค้ชเป็นคริสเตียนคีวูนะครับซึ่ง ต้องบอกว่ามันทำให้ผมผิดคาดนะครับเพราะว่าผมยังไม่ค่อยดูคีวูเท่าไหร่ในปีนี้นะครับพอมาเห็นจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นบอลเกมรุกเลยนะครับที่บุกมันกว่าอินซากี้นะครับแล้วก็เล่นจริงๆในเกมเมื่อคืนเนี่ย ถือว่าเป็นเกมที่มันเลยนะครับผิดคาดผมที่คิดไว้ตอนแรกเหมือนกันเพราะว่าผมยังไม่เคยดูคิวูนะครับเลยเนี่ยเป็นเกมที่เกมรุกเนี่ยก็แลกกันสนุกนะครับผมว่าครึ่งแรกในอินเตอร์จะมีโอกาสมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับติดที่ว่าพวกเขาไม่ค่อยคมกันสักเท่าไหร่ในเกมเมื่อคืนนะครับผิดกับในลีกที่ มักจะคมแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือเวลาเล่นเกมใหญ่เนี่ยทางอินเตอร์มักจะมีปัญหาในฤดูกาลในยุคของคิวูนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นปัญหานั้นมาเล่นงานเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องความเฉียบคมไปทำให้สถานการณ์เนี่ยมันนำไปสู่ความพ่ายแพ้เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยพอมีโอกาสแล้วเขาทำได้ แล้วก็มาทำให้โมเมนตัมเนี่ยอยู่ทางอาร์เซนอลโดยส่วนใหญ่เลยนะครับพอนำได้แล้ว ก็มาไล่เรียงรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับลูกแรกมาในนาทีที่10เลยนะครับอินเตอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าแต่ละลูกที่เสียก็ง่ายๆกันทั้งนั้นนะครับ เป็นจังหวะทิมเบอร์นะครับยิงแล้วดีมาโก้เนี่ยบล็อกเคลียร์ไม่ดีนะครับบอลเลยเข้าทาง กาเบรียลเชซุสนะครับที่ไปอยู่ถูกที่ถูกเวลายิงเข้าไปได้ก็ 1-0 นะครับส่วนหลังนั้น8นาทีอินเตอร์มาตีเสมอได้จากปีเตอร์ซูซิตนะครับที่ลักษณะคล้ายๆกันคือ ลูกแรกที่อาร์เซนอลได้เนี่ยมันเป็นลักษณะของ การเก็บบอล2ได้นะครับลูกกองหลังคู่คิกไม่ขาดอาร์เซนอลลูกนี้ก็มาเป็นลักษณะเดียวกันคือซาลิบาซูบิเมนดี้อะไรเงี้ยเคลียร์กันไม่ขาดนะครับแล้วก็เป็นปีเตอร์ซูซิตเก็บแถว2ยิงไกลเข้าไปนะครับอินเตอร์ก็กลับคืนสู่เกม 1-1 นะครับแต่หลังนั้นเนี่ยก็อาร์เซนอลมานำได้อีกครั้งจากลูกที่ต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดของเขาเสมอมาคือเตะมุมลูกนิ่ง set piece ต่างๆนะครับลูกนี้มาได้เตะมุมนาที31ซาก้าเปิดเข้าไปทรอสซาโขกชนคานแล้วก็เป็นเชซุสที่ซ้ำเข้าไปได้นะครับก็นั่นแหละครับถือว่าเป็นสูตรอาร์เซนอลนะครับถ้าใครที่เห็นภาพช้าไฮไลท์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบไปกองกันที่เสาไกลขยับมานะครับเนี่ยมันเป็นสูตรที่ คนถามว่ารู้ไหมก็รู้นะครับแต่ ก็นั่นแหละครับด้วยความที่ตอนนี้มันเหมือนติดบั๊กไปแล้วนะครับกับการเตะมุมอาร์เซนอลเนี่ยก็ป้องกันกันไม่ได้สักทีมนะครับก็นั่นแหละครับเป็นลูก 2-1 ไปแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยการนำของอาร์เซนอลเท่านี้เลยนะครับส่วนครึ่งเวลาหลังลงมานะครับก็ ยังคงแลกกันมันต่อเนื่องนะครับอินเตอร์ยังไม่ละความพยายามเรียกได้ว่าเกมเนี่ยสูสีกันมาเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งช่วงท้ายเนี่ยที่อินเตอร์เนี่ย ก็ต้องบุกมากกว่าเดิมแล้วนะครับในช่วง10นาทีทำให้หลังลอยแล้วก็นั่นแหละครับสุดท้ายโดนสวนกลับแล้วก็อาร์เซนอลมายิงปิดกล่องได้นะครับนาที84โยเคเลสนะครับก็เป็นคนพาบอลขึ้นมาเป็นตัวสำรองนะครับลงมาวันนี้ก็มาบวกสกอร์เพิ่มได้นะครับ โยเคเลสก็ฝากซาก้าก่อนซาก้าให้กลับมาโยเคเลสก็ปั่นไปนะครับตอนนั้นช่องไฟอินเตอร์กองหลังก็จัดระเบียบไม่ทันแล้วนะครับกับการที่ดันสูงแล้วก็มีช่องว่างให้เล็งเหลือเกินนะครับก็นั่นแหละครับตามนั้นโดน 3-1 แล้วก็จบเกมนะครับอาร์เซนอลก็สวยงามคว้าชัยชนะไปได้อีก1นัด โดยถือว่านำไม่ใช่แค่จ่าฝูงในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเดียวตอนนี้นะครับเรียกว่านำในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับเป็น double จ่าเลยนะครับปีที่แล้วจะเป็นลิเวอร์พูลที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับแต่ปีนี้ต้องบอกว่าโหอาร์เซนอลอะไรทุกอย่างมันลงตัวจริงๆนะครับ ก็นำ2จ่าฝูงไปนะครับแล้วก็ค่อนข้างการันตีแล้วนะครับว่า น่าจบที่1เลยนะครับผมถ้าผม ตอนนี้ผมอยู่บนรถนะครับผมอาจจะดูรายละเอียดที่ไม่ชัวร์มากนะครับก็เลย อาจจะยังไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าใครชัวร์ไงก็บอกด้วยนะครับน่าจะมีบาเยิร์นอีกทีมแต่ก็น่าจะยากอยู่นะครับเพราะว่าประตูได้เสียนะตอนนี้ห่างกัน7ลูกเลยนะครับถือว่า ผมว่าน่าจะค่อนข้างการันตีและ 80% เลยถ้าสมมติว่าอาร์เซนอลไม่แพ้เยอะๆแล้วบาเยิร์นไปยิงใน2เกมนี้เยอะนะครับผมว่าน่าจะจบจ่าฝูงได้แต่ผมว่ามัน ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรนะครับเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่าปีที่แล้วลิเวอร์พูลเนี่ยพอจบจ่าฝูงไปสุดท้ายรอบ16เนี่ยไปเจอของแข็งคือ PSG นะครับแล้วก็ PSG คว้าแชมป์ในท้ายที่สุดไปได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวต้องไปภาวนากันอีกต่อหนึ่งในแง่ของการจับฉลากนะครับว่าจะไปเจอใครต่อไปถ้าสมมติว่าคู่แข่งเป็นใจเนี่ยผมก็คิดว่าปีนี้อาร์เซนอลมีทิศทางที่ดีเลยนะครับที่อาจจะไปถึงแชมป์ก็เป็นได้นะครับในสมัยแรกของแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆก็ได้นะครับต้องดูการจับฉลากต่อไปนะครับ ถือว่าช่วงนี้ ก็ ถือว่าดื่มด่ำกันไปกับความเขาเรียกว่าเป็นจ่าสองจ่าฝูงนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆง่ายๆแน่ๆนะครับแต่ปีนี้คือลงตัวจริงนะครับคือสิ่งที่เห็นในวันนี้เลยเนี่ยคือการ rotation นะครับแต่ผมก็ต้องยอมรับจริงว่ามาตรฐานเขาแน่นอนมากสำหรับทางอาร์เซนอลทัพอาร์เตต้าตอนนี้นะครับคือ ผมว่ามาตรฐานเนี่ยไม่แกว่งเลยนะครับคือเก็บผลการแข่งขันได้เนี่ยถือว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะครับกับการที่ทีมทีมนึงเนี่ยจะมีตัวจริงตัวสำรองที่มันเพียบพร้อมลงสลับกันได้แบบนี้นะครับผมก็ต้องชื่นชมจริงนะครับว่าวันนี้ ทำมันได้ดีมากๆนะครับส่วนผู้เล่นที่โดดเด่นวันนี้ก็เป็นเจซุสนะครับยิงไป2ประตูถือว่า กลับมาเบียดกับยูเคเลสแล้วก็ฮาแวร์ต ในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าที่ตอนแรกเนี่ยฟอร์มไม่มากันนะครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ไปมากันหมดเลยนะครับเจซุสมาเกมวันนี้ยูเคเลสก็มาด้วยนะครับในช่วงหลังนะที่มีช่วงที่หลังหายเจ็บกลับมาเนี่ยฟอร์มปืนฝืดไปสักพักใหญ่เลยนะครับทีนี้ถือว่าโอ้โหมันจะมีครบกว่าเดิมแล้วนะครับใน part เกมรุกนะครับทีนี้เวลาเกมไหนตื้อๆตันๆก็สลับสับเปลี่ยนกันหมุนลงได้ถือว่าเป็นทิศทางบวกนะครับผิดกับซิตี้เลยตอนนี้นะครับในลีกก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีของอาร์เซนอลสุดๆไปเลยนะครับวันนี้ก็คว้าชัยไปได้นะครับภาพรวมประมาณนี้ส่วนอินเตอร์ก็ เป็นเกมที่ผมว่าน่าเสียดายในแง่ของความคมไปหน่อยเมื่อคืนนะครับ ผมว่าพวกตูลามเนี่ยพักบอลอะไรเนี่ยดีมากเลยเมื่อคืนนะครับแต่ติดที่คมไม่คมเท่าไหร่เลาตาโร่ก็อาจจะหายไปหน่อยในเกมเมื่อคืนนะครับ ส่วน part เกมรับเนี่ยผมว่าเมื่อคืนเสียง่ายกันไปนะครับอย่างที่พูดไปแล้ว นะครับก็นั่นแหละครับทำให้ก็ กลายเป็นว่าอินเตอร์จากตอนแรกเนี่ยที่ เหมือนกับว่าในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยรายการตอนมาตอนแรกๆผมว่าเขาชนะมารวดเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูอยู่นะก็ใช่ชนะอาแจกชนะสลาเวียปาร์คชนะแซนคิโลชนะไกรัสนะครับแล้วก็มาแพ้แอตเลติโกแพ้ลิเวอร์พูลแพ้อาร์เซนอลโอ้โหจุดนี้แหละครับมันแสดงให้เห็นว่าพวกเขาทีมใหญ่ๆเนี่ยเก็บไม่ได้เลยนะครับแล้วก็นัดสุดท้ายเดี๋ยวจะไปเจอเยือนดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับซึ่ง ผมว่า ต้องดูกันแหละครับว่าเนี่ยมันเป็นบททดสอบคิวูเลยนะครับคือเกมเล็กๆเขาเก็บได้จริงนะครับแต่เกมใหญ่ๆเนี่ยมันต้องยกระดับให้ได้ดีกว่านี้นะครับในการจะไปสู่การ ลุ้นแชมป์ต่อไปในอนาคตนะครับก็ประมาณนี้นะครับทิ้งท้ายตารางคะแนนอาร์เซนอลพูดไปแล้วอินเตอร์มิลานนะครับก็ อยู่อันดับ9มี12แต้มก็ต้องบอกว่าการโอกาสเป็น top 8เนี่ยผมว่าค่อนข้างยากเลยนะครับพอมาถึงตอนนี้เพราะว่าทีมอย่างแอตเลติโกลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลเชลซีบาร์เซโลนาเองไม่ได้เตะเลยนะครับถ้าสมมติว่าเตะแล้วไปแล้วเนี่ยอินเตอร์มีโอกาสจะร่วงมาที่10กว่าๆกันได้เลยนะครับผมว่า โอกาส top 8เนี่ยมันก็เริ่มยากไปแล้วนะครับ ไหนก็ต้องดูกันไปในเกมนะครับไปภาวนาทีมที่เจอพวกที่ผมได้เรียงมาเมื่อกี้ ว่าให้ไปแพ้หรือว่าไปเสมอจะได้ทำให้นัดสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็จะ มีลุ้นเข้าไป top 8ได้นะครับภาพรวมคู่นี้ก็จบที่มาเลยแล้วกันนะครับก็วันนี้ผมอาจจะแบบกลัวกักหน่อยนะครับเพราะว่าอัดบนรถก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับแฟนปืนใหญ่ใครอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยกันหนังฟังมาถึงตรงนี้ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับผมก็ตาม ตอบคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ